กฎหมายลักษณะพยานคือกฎหมายลักษณะพยานหลักฐานกำหนดหลักเกณฑ์ ในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงในศาลซึ่งมีความสำคัญในการนำเสนอข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเข้าสู่สำนวนเพื่อใช้กับบทบัญญัติของกฎหมาย การศึกษาเรื่องนี้จึงมีความสำคัญเป็นพิเศษ
ปัญหาข้อเท็จจริงและปัญหาข้อกฎหมาย ปัญหาข้อเท็จจริงคือเป็นปัญหาเกี่ยวกับการโต้แย้งดุลพินิจการรับฟังพยานหลักฐานของศาลหรือปัญหาในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลเป็นข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการสืบพยาน และปัญหาข้อกฎหมาย คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับตีความตัวบทกฎหมาย หรือปัญหาการนำเอาเข้าข้อเท็จจริง ที่ยุติแล้วมาปรับวินิจฉัยกับตัวบทกฎหมาย หรือที่เรียกว่าปัญหาหารือบท
สิทธิของคู่ความในการนำพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อมีคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลคู่ความทุกฝ่ายจำเป็นต้องนำเสนอพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามข้ออ้างของตนซึ่งประกอบด้วยโจทก์จำเลยผู้ร้องและผู้คัดค้านที่มีสิทธิ์ ในการอ้างและนำพยานหลักฐานต่างๆเพื่อสนับสนุนข้อโต้แย้งของตนเอง อย่างไรก็ตามพยานหลักฐานดังกล่าวจะต้องเป็นพยานหลักฐาน ที่ไม่ถูกห้ามตามกฎหมาย เพื่อให้คู่ความมีสิทธิ์ ในการนำเสนอพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ได้อย่างถูกต้องตามประมวลและกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบห้า บัญญัติว่าคู่ความฝ่ายที่มีหน้าที่ต้องนำสืบข้อเท็จจริงย่อมมีสิทธิ์ ที่จะนำพยานหลักฐานใดๆมาสืบได้ภายใต้บังคับแห่งประมวลกฎหมายหมายนี้หรือกฎหมายอื่นอันว่าด้วยการรับฟังพยานหลักฐานและการยื่นพยานหลักฐาน และตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบหก บัญญัติว่า พยานวัตถุพยานเอกสารหรือพยานบุคคล ซึ่งน่าจะพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิด หรือบริสุทธิ์ ให้อ้างเป็นพยานหลักฐานได้แต่ต้องเป็นพยานชนิดที่มิได้เกิดขึ้นจากการจูงใจมีคำมั่นสัญญาขู่เข็ญหลอกลวงหรือโดยมิชอบประการอื่น และให้สืบตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นอันว่าด้วยการสืบพยาน
ศาลชั้นต้นได้อนุญาตให้บุคคลที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมกับผู้ว่าคดี แม้ว่าสุดท้ายศาลจะมีคำพิพากษาว่าโจทก์ร่วมไม่ใช่ผู้เสียหายและไม่มีสิทธิ์เป็นโจทก์ แต่การตัดสินดังกล่าวไม่ทำให้โจทก์ร่วมไม่ได้รับผลจากการฟ้องคดีเพียงอย่างเดียว และยังไม่มีผลกระทบต่อกระบวนการพิจารณาของโจทก์ร่วมในคดีนี้ส่งผลให้ยังคงมีการดำเนินคดีอยู่โดยพยานหลักฐานที่โจทก์ร่วมเสนอสามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อวินิจฉัยข้อเท็จจริงของคดีได้โดยไม่มีข้อจำกัดในการพิจารณาเฉพาะคดีของโจทก์แต่ละคน
และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดศูนย์สามทับสองห้าศูนย์เก้า โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันประกอบการค้าโจทก์ย่อมนำสืบพฤติการต่างๆอันจะแสดงให้เห็นได้ว่าจำเลยทั้งสองได้ร่วมกันประกอบการค้าเช่นว่าจำเลยที่หนึ่งได้แสดงตนเป็นหุ้นส่วนกับจำเลยที่สองด้วยกริยาดังที่บัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งศูนย์ห้าสี่ ได้ และศาลย่อมยกเหตุไปประกอบพยานเหตุอื่นๆแล้วชี้ขาดว่าจำเลยทั้งสองร่วมกันประกอบการค้าได้ไม่เป็นการวินิจฉัยเกินคำฟ้อง
ตามบทบัญญัติของกฎหมายมาตราทั้งสองที่กล่าวถึงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากฎหมายได้ยอมรับสิทธิ์ของคู่ความในการนำพยานหลักฐานเข้ามาพิสูจน์ข้อเท็จจริงในทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาอย่างยุติธรรมและเท่าเทียม การที่คู่ความทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์ในการนำเสนอพยานหลักฐานอย่างเต็มที่ส่งเสริมให้ศาลสามารถพิจารณาข้อเท็จจริงได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ นอกจากนี้การเปิดโอกาสให้คู่ความทั้งสองฝ่ายสามารถโต้แย้งและซักถามพยานของฝ่ายตรงข้ามยังช่วยสร้างความมั่นใจว่าการตัดสินของศาลจะเป็นธรรมและปราศจากอคติ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของกระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ
Law Witness. อย่างไรก็ตามสิทธิ์ของคู่ความในการนำพยานหลักฐานเข้าพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ ก็มีข้อจำกัดตามกฎหมาย หรืออาจกล่าวได้ว่า เป็นพยานหลักฐานที่ต้องห้ามมิให้รับฟังตามกฎหมายดังบัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายวิธี พิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบหก และมาตรา แปดสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายวิธี พิจารณาความแพ่งวางหลักสำคัญไว้ว่า มาตรา แปดสิบหก วรรคแรกเมื่อศาลเห็นว่าพยานหลักฐานใดเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังไม่ได้ก็ดีหรือเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังได้แต่ยื่นฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ให้ศาลปฏิเสธไม่รับฟังพยานหลักฐานนั้นไว้ วรรคสองเมื่อศาลเห็นว่าพยานหลักฐานใดฟุ่มเฟือยเกินสมควรหรือประวิงให้ชักช้า หรือไม่เกี่ยวแก่ประเด็นให้ศาลมีอำนาจงดการสืบพยานหลักฐานเช่นว่านั้นหรือพยานหลักฐานอื่นต่อไป วรรคสามเมื่อศาลเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมเป็นการจำเป็นที่จะต้องนำพยานหลักฐานอื่นอันเกี่ยวกับประเด็นในคดีมาสืบเพิ่มเติมให้ศาลทำการสืบพยานหลักฐานนั้นต่อไปซึ่งอาจรวมทั้งการที่ได้เรียกพยานที่สิบแล้วมาสืบใหม่ด้วยโดยไม่ต้องมีฝ่ายใดร้องขอ และมาตรา แปดสิบเจ็ด ห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานหลักฐานใดเว้นแต่ อนุหนึ่งสืบและพยานหลักฐานนั้นเกี่ยวถึงข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดในคดีจะต้องนำ อนุสองคู่ความฝ่ายที่อ้างพยานหลักฐานได้แสดงความจำนงที่จะอ้างอิงพยานหลักฐานนั้น ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา แปดสิบแปด และ เก้าสิบ แต่ถ้าศาลเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมจำเป็นจะต้องสืบพยานหลักฐานอันสำคัญซึ่งเกี่ยวกับประเด็นข้อสำคัญในคดีโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอนุมาตรานี้ให้ศาลมีอำนาจรับฟังพยานหลักฐานเช่นว่านั้นได้ นอกจากนี้พยานหลักฐานที่คู่ความนำเข้าพิสูจน์ข้อเท็จจริงในคดีอาญายังต้องเป็นพยานชนิดที่มิได้เกิดจากการจูงใจมีคำมั่นสัญญาขู่เข็นหลอกลวงหรือโดยมิชอบประการอื่นตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า และมาตรา สองร้อยยี่สิบหก อีกด้วย
หากสรุปเป็นข้อยกเว้นสิทธิของคู่ความในการนำพยานหลักฐานเข้าพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบหก และมาตรา แปดสิบเจ็ด และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า และมาตรา สองร้อยยี่สิบหก ได้สามประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง พยานหลักฐานที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาท สำหรับพยานหลักฐานใดจะเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาทหรือไม่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่ บัญญัติว่าให้ศาลมีอำนาจเต็มที่ในอันที่จะวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานคู่ความนำมาสืบนั้นจะเกี่ยวกับประเด็นและเป็นอันเพียงพอให้เชื่อฟังเป็นยุติได้แล้วหรือไม่แล้วพิพากษาคดีไปตามนั้น เช่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหกเจ็ดศูนย์ทับสองห้าสามสอง การที่ศาลจะรับฟังพยานหลักฐานใดย่อมจะต้องพิจารณาว่าพยานหลักฐานนั้นเกี่ยวกับประเด็นในคดีหรือไม่ หากพยานหลักฐานใดไม่เกี่ยวกับประเด็นหรือนอกประเด็นแม้คู่ความจะนำสืบกล่าวอ้างพยานหลักฐานนั้นต่อศาลศาลย่อมมีอำนาจที่จะไม่รับฟังพยานหลักฐานนั้นโจทก์บรรยายฟ้องว่าการที่จำเลยได้รับสิทธิบัตรพิพาทโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายทำให้โจทก์เสียหายเพราะไม่สามารถที่จะผลิตจำหน่ายหรือมีไว้ซึ่งสินค้าที่มีรูปลักษณะเหมือนหรือคล้ายกับแบบผลิตภัณฑ์ที่จำเลยยื่นคำขอไว้การที่โจทก์ส่งเอกสารเพื่อจะให้ศาลรับฟังข้อเท็จจริงว่าโจทก์ได้ผลิตสินค้าที่เหมือนหรือคล้ายแบบผลิตภัณฑ์ที่จำเลยได้รับสิทธิบัตรมานานแล้ว โดยผลิตมาก่อนฟ้องและก่อนที่จำเลยจะได้รับสิทธิบัตรนั้นเป็นการสืบนอกห้องนอกประเด็นศาลหาจำต้องรับฟังพยานหลักฐานของโจทก์นั้นไม่ ประการที่สอง พยานหลักฐานใดที่ฟุ่มเฟือยเกินสมควรหรือประวิงคดีให้ชักช้า ศาลมีอำนาจงดสืบพยานหลักฐานเช่นว่านั้นการที่คู่ความฝ่ายใดอ้างและนำสืบพยานหลักฐานที่ฟุ่มเฟือยก็ถือว่ามีลักษณะเป็นการประวิงคดีอย่างหนึ่งด้วย เช่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสามเจ็ดเก้าทับสองห้าสามเจ็ด การที่จำเลยที่สองได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลหมายเรียกเอกสารหนังสือเดินทางของจำเลยที่สามจากกระทรวงการต่างประเทศเพื่อพิสูจน์ว่าการส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยที่สามไม่ชอบเพราะจำเลยที่สามไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรในขณะที่มีการนำหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องไปส่งให้แก่จำเลยที่สามนั้นเห็นได้ว่าเอกสารดังกล่าวมิใช่เอกสารที่เกี่ยวกับประเด็นตามคำฟ้องและคำให้การของจำเลยที่สองจึงเป็นเอกสารที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นแห่งคดีศาลชั้นต้นมีอำนาจงดสืบพยานหลักฐานดังกล่าวได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบหก วรรคสอง ประการที่สาม พยานหลักฐานที่เกิดจากการจูงใจมีคำมั่นสัญญาขู่เข็นหลอกลวงหรือโดยมิชอบประการอื่น ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า และมาตรา สองร้อยยี่สิบหก บัญญัติไว้เป็นพยานหลักฐานที่ต้องห้ามมิให้รับฟัง เช่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าแปดหนึ่งทับสองห้าสามหนึ่ง ก่อนจับกุมจำเลยพนักงานสอบสวนได้เรียกจำเลยสอบสวนในฐานะพยานและทำบันทึกคำให้การไว้ซึ่งตามบันทึกคำให้การดังกล่าวก็ระบุว่าเป็นคำให้การของจำเลยในฐานะพยานไม่ใช่ในฐานะผู้ต้องหาไม่มีข้อความที่แสดงว่าได้บอกให้ผู้ต้องหาทราบก่อนว่าถ้อยคำที่ผู้ต้องหากล่าวนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานยันตนในการพิจารณาคดีต่อศาลได้ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บัญญัติไว้เช่นนี้จะถือว่าเป็นบันทึกคำให้การของผู้ต้องหาไม่ได้เมื่อโจทก์ไม่มีประจักษ์พยานหรือพยานแวดล้อมให้ฟังว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง ลำพังบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของจำเลยซึ่งให้การไว้ในฐานะพยานมิใช่ในฐานะผู้ต้องหายังฟังลงโทษจำเลยไม่ได้ ข้อสังเกต พยานหลักฐานที่ได้มาจากการล่อให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยกระทำความผิด เช่น เจ้าพนักงานตำรวจให้สายลับนำธนบัตรที่ทำตำหนิไว้หรือลงบันทึกประจำวันไว้แล้วไปล่อซื้อยาเสพติดซื้อสลากกินรวบถือว่าเป็นการกระทำเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานแห่งการกระทำผิดพยานหลักฐานดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นพยานที่ได้มาจากการจูงใจขู่เข็นหลอกลวงหรือโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลรับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีได้